สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป.2 ครูโอจะมาพูดถึงกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ทักษะการวัด คือการเลือกใช้เครื่องมือชนิดต่างๆ วัดหาค่าของสิ่งต่างๆ เช่นส่วนสูง น้ำหนัก ความยาว ออกมาเป็นตัวเลขได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมกับสิ่งที่ต้องการวัดนะคะ เรามาดูตัวอย่างเครื่องมือกันเลยค่ะ เครื่องมือชนิดที่ 1 นี้ เรียกว่าไม้บรรทัดค่ะ ใช้วัดสิ่งที่ไม่โค้งงอและมีความยาวไม่มาก เช่น วัดความยาวของหนังสือ ค่าที่ได้จะมีหน่วยเป็นเซนติเมตรและนิ้วค่ะ เครื่องมือชิ้นที่ 2 นะคะ เราเรียกว่าเครื่องชั่งสปริงค่ะ ใช้ชั่งหาความหนักของสิ่งของต่างๆ เช่น ผลไม้ เนื้อหมู เนื้อไก่ ค่าที่ได้จะมีหน่วยเป็นกรัมและกิโลกรัมค่ะ ต่อไปนะคะ เครื่องมือชนิดที่ 3 เราเรียกว่าสายวัดค่ะ สายวัดใช้วัดสิ่งของที่มีลักษณะตรงหรือโค้งงอ เช่น การวัดความยาวรอบเอวค่ะ ค่าที่ได้จะมีหน่วยเป็นเซนติเมตรและนิ้วค่ะ ต่อไปชนิดที่ 4 นะคะ เราเรียกชนิดนี้ว่าเทอร์โมมิเตอร์ ใช้วัดอุณหภูมิของอากาศ เช่น ความร้อน ความเย็น ค่าที่ได้จะมีหน่วยเป็นองศาเซลเซียสค่ะ และเครื่องมือชนิดสุดท้ายนะคะ เราเรียกว่าตลับเมตรค่ะ เป็นเครื่องมือชั่งใช้วัดขนาดชิ้นงาน และวัดระยะทาง เช่น ความกว้างของโต๊ะ ความยาวของถนนค่ะ ค่าที่ได้จะมีหน่วยเป็นเมตรค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พอที่จะเรียนรู้เครื่องมือที่จะใช้วัดกันบ้างหรือเปล่าคะ วันนี้คุณครูจะมอบหมายภาระงานให้ทำลงในสมุดวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ โดยให้นักเรียนเลือกเครื่องมือให้สัมพันธ์กับโจทย์ที่ครูกำหนดให้นะคะ ว่าควรใช้เครื่องมือชนิดใดค่ะ ตัวอย่างเช่นข้อที่ 1 นะคะ แม่ซื้อเนื้อหมูที่ตลาดมา 1 กิโลกรัม เด็กๆคิดว่าเราควรที่จะใช้เครื่องมือ 5 ประเภทด้านบนชนิดใดก็เลือกตอบมาได้เลยนะคะ ในข้อที่ 2 ค่ะ วันนี้อากาศหนาวเย็น อุณหภูมิลดลง 5 องศาเซลเซียส ควรที่จะเลือกเครื่องมือชนิดใดคะ ตอบได้เลยนะคะ ข้อที่ 3 หนังสือเล่มนี้มีความยาว 25 เซนติเมตรค่ะ เด็กๆก็เลือกตอบอีกเช่นกันนะคะ ข้อที่ 4 กำแพงโรงเรียนมีความยาว 750 เมตร เอ๊ะ เด็กๆคิดว่าควรจะใช้เครื่องมือชนิดใด วัดกำแพงของโรงเรียนดีคะ ช่วยตอบมาให้คุณครูหน่อยนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ ช่างตัดเสื้อ วัดรอบเอวของครูโอนี่แหละค่ะ วัดได้ 30 นิ้วค่ะ เด็กๆคิดว่าควรที่จะใช้เครื่องมือชนิดใดในการวัดค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็เช่นเคยนะคะ ให้เด็กๆถ่ายรูปงานแล้วก็ส่งมาที่คุณครูนะคะ คุณครูรอตรวจงานเด็กๆอยู่นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ